ไม่ทิ้งพลุและจงรักภักดีต่อสถาบัน นั่นคือคำสั่งที่ป๋าคอยสั่งไว้ นะคะ วันนี้เราพร้อมที่จะนับถอยหลังให้กับชุดที่ 10 เพื่อรำลึกถึงป๋าคอยของเรา พร้อมไหมคะ
หนึ่ง
ค่ะ พระนครศรีอยุธยา ก็ไม่เคยธรรมดาทุกปี แต่ในปีนี้ เป็นปีพิเศษ ของป๋าคอยของเรา ที่ป๋าคอยจะไม่มีค่ำคืนนี้ทุกปี เราขอให้ป๋าคอยสู่สวงสวรรค์ไปทำสิ่งที่ป๋าคอยตั้งใจมาตลอดชีวิต บอกเลยว่าทั้งภพนี้และภพหน้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โหวตได้เลยนะคะ
โอ้ดอกนี้
โหวตได้เลยนะคะ วันนี้ป๋าคอย โชว์แบบพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตัวหนอนมาแล้วนะครับโอ้โห จัดเต็มเลยนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไม่ธรรมดา ค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา